สวัสดีนะคะ วันนี้ ไอ้ที่ลืมไม่ได้คือแว่นตานะคะ ไม่ได้แพงนะคะ 190 199 พุทธวจนะนะคะ อนาคามี สกทาคามี สิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรรู้นะคะ ไม่ใช่แต่แอดนะคะ ไม่ใช่แต่แอดมิน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เข้าถึงซึ่งปฐมญาณหรือทุติยญาณ ตติยญาณ จตุตถญาณ แล้วแลอยู่ นี้เราเรียกว่า สุขอาศัยเนกขัมมะเป็นที่สุด เกิดจากความสงัดเงียบ สุขเกิดจากความเข้าไปถึง ระงับ สุขเกิดจากความพร้อม ความรู้พร้อม เรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลควรเสพให้ทั่วถึง ควรทำให้เจริญ ควรทำให้มาก ไม่ควรกลัว คำใดที่เรากล่าวแล้วว่าบุคคลควรรู้จักการวินิจฉัยความสุข เมื่อรู้จักวินิจฉัยความสุขควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นไนนั้น คำนั้นเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุผลนี้ พราหมณ์ ภูมิคนแก่และภูมิเด็กที่มีพระตถา พระภาค พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้ทรงรู้ทรงเห็นพระองค์นั้นตรัสไว้ มีอยู่ พราหมณ์ ถึงจะเป็นคนแก่ มีอายุ 80 90 ปี หรือ 100 ปีโดยกำเนิดก็ดี แต่เขายังบริโภคกามอยู่ในท่ามกลางกาม ถูกความเร่าร้อนเพราะกามแผดเผา ถูกกามวิตกเคี้ยวกินอยู่ ยังเป็นผู้ชวนขวนขวายเพื่อแสวงหากาม เขาย่อมถึงการนับว่าเป็นพลาด ไม่ใช่เถระโดยแท้ เป็นพราหมณ์ อันนี้น่าจะพิมพ์ตกนะคะ ไม่ใช่เถระโดยแท้ พราหมณ์ <coughs> ขออภัย ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็ก ยังเป็นหนุ่ม มีผมดำสนิทประกอบด้วยความหนุ่มอันเจริญยังตั้งอยู่ในปฐมวัย แต่เขาไม่บริโภคกาม ไม่อยู่ในท่ามกลางกาม ไม่ถูกความเร่าร้อนเพราะกามแผดเผา ไม่ถูกกามวิตกเคี้ยวกิน ไม่ขวนขวายเพื่อแสวงหากาม เขาก็ย่อมถึงการนับว่าเป็นบัณฑิต เป็นเถระแน่แท้ทีเดียว มหานามะ ไม่เวียนว่ายกลับไปสู่กามทั้งหลายอีก เพราะบรรลุสุขอื่นที่สงบกว่า มหานามะ ถ้าแม้อริยสาวกเล็งเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ กามให้ความยินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งหนัก ดังนั้น ถึงแม้อริยสาวกเว้นจากกาม เว้นจากอกุศลธรรม แต่ยังไม่บรรลุปิติและสุข หรือกุศลธรรมอื่นที่สงบกว่า เธอจะยังเป็นผู้เวียนกลับมาในกามได้ มหานามะ แต่เมื่อใดอริยสาวกได้เล็งเห็นปัญญาโดยชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า กามให้ความยินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนักดังนั้น และเธอก็เว้นจากกาม เว้นจากอกุศลธรรม บรรลุปิติสุขและสุข หรือ กุศลแห่งธรรมอื่นๆที่สงบกว่านั้น เมื่อนั้นเธอย่อมเป็นผู้ไม่เวียนกลับมาในกามได้เป็นแท้ เป็นเหตุของอกุศลวิตก ภิกษุทั้งหลาย กามวิตกย่อมเกิดความมีเหตุไม่เกิดอย่างไม่มีเหตุ พยายามวิตก <coughs> ขออภัยนะคะ พยาบาทวิตกย่อมเกิดขึ้นอย่างมีเหตุ ไม่เกิดอย่างไม่มีเหตุ วิหิงสาวิตกย่อมเกิดอย่างมีเหตุ ไม่เกิดอย่างไม่มีเหตุ ภิกษุทั้งหลาย ก็กามวิตกย่อมเกิดอย่างมีเหตุ ไม่เกิดอย่างไม่มีเหตุ พยาบาทวิตกย่อมเกิดอย่างมีเหตุ ไม่เกิดอย่างไม่มีเหตุ วิหิงสาวิตกย่อมเกิดอย่างมีเหตุ ไม่เกิดอย่างไม่มีเหตุเป็นอย่างไร <coughs> ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยธาตุกามธาตุจึงเกิดความหมายรู้ในกาม เพราะอาศัยความหมายรู้ในกามจึงเกิดความดำริ เพราะอาศัยความดำริในกามจึงเกิดความพอใจในกาม เพราะอาศัยความพอใจในกามจึงเกิดความเร่าร้อนเพราะกาม เพราะอาศัยความเร่าร้อนเพราะกามจึงเกิดกระแสหากาม ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อแสวงหากาม ย่อมปฏิบัติผิดโดยฐานะสาม คือทางกาย ทางวาจา และทางใจ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยพยาบาทแท้จึงเกิดความหมายรู้ในพยาบาท เพราะอาศัยความหมายรู้ในพยาบาทจึงเกิดความดำริในพยาบาท เพราะอาศัยความดำริในพยาบาทจึงเกิดความพอใจในพยาบาท เพราะอาศัยความในพยาบาทจึงเกิดความเร่าร้อนเพราะพยาบาท เพราะอาศัยความเร่าร้อนพยาบาท จึงเกิดการแสวงหาพยาบาท ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ใดได้สดับเมื่อแสวงหาพยาบาทย่อมปฏิบัติผิดโดยฐานะสาม คือทางกาย ทางวาจา ทางใจ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยวิหิงสาธาตุจึงเกิดความหมายรู้ในวิหิงสา เพราะอาศัยความหมายรู้ในวิหิงสา จึงเกิดความดำริในวิหิงสา เพราะอาศัยความดำริในวิหิงสา จึงเกิดความพอใจในวิหิงสา เพราะอาศัยความพอใจในวิหิงสา จึงเกิดความเร่าร้อนเพราะวิหิงสา เพราะอาศัยความเร่าร้อนวิหิงสา จึงเกิดความแสวงหาวิหิงสา ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ได้สดับเมื่อแสวงหาวิหิงสาย่อมปฏิบัติผิดโดยฐานะสาม คือทางกาย ทางวาจา และทางใจ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะ